ครับผมก็สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะครับผมนะจากร้านNumusicนะครับก็วันนี้นะครับผมมี กีตาร์มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีบุตรหลานแล้วแบบอยากหัดเล่นกีตาร์นะครับผมนะก็วันนี้ก็มีเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมนะนี่เป็นกีตาร์ จากจีนนะครับจากประเทศจีนนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นกีตาร์โปร่งนะครับผมขนาด38นิ้วนะครับผมนะสี sunburst นะครับผมนะก็สายเป็นสีด้วยนะครับผมนะก็คือ ก็ขอบอกก่อนนะครับว่าเจ้าตัวนี้ไม่มีเหล็กขันคอนะครับผมนะก็คือมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ นะเอาไว้ฝึกเอาไว้หัดเล่นได้หรือเล่นจริงๆก็ได้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมลองเสียงให้ฟังกันนิดหน่อยนะครับผมนะ ครับผมก็เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผมนะก็กีตาร์ตัวนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ราคาโปรโมชั่นนะครับผมนะตอนนี้ก็จะอยู่ที่ราคา990 บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมนะ หรือท่านใดสะดวกเดินทางมาที่ร้านก็ได้นะครับผมนะขอบอกไว้ก่อนนะครับผมนะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมนะ นี่ นะก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะกีตาร์โปร่ง38นิ้วนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผม